ลำไยมือหนึ่ง การเตรียมพื้นที่ปลูกลำไย ประเทศไทยมักพบสวนลำไยอยู่สองลักษณะคือ พื้นที่แบบที่ลุ่ม และพื้นที่แบบที่ดอน การปลูกลำไยในพื้นที่แบบที่ลุ่ม ที่ลุ่มจะเป็นที่ถูกใช้ทำนามาก่อน ปัญหาที่พบคือ ปัญหาน้ำท่วมขัง และระดับน้ำใต้ดินสูง หากระบบระบายน้ำของสวนไม่ดีพอ ก็จะทำให้ต้นลำไยหยุดชะงักการเจริญเติบโต วิธีการจัดการคือ ให้ยกสันร่องปลูกลำไย โดยขุดดินที่ร่องน้ำมาเสริมบนสันร่องให้สูงขึ้น ซึ่งสันร่องควรมีความกว้างเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของลำไย และสามารถทำงานได้สะดวก หรือมีขนาดประมาณ หกถึงแปด เมตร และร่องน้ำควรกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ซึ่งวิธียกสันร่องนี้จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง การปลูกลำไยบนสันร่อง อาจปลูกเป็นแถวเดี่ยวหรือแถวคู่ก็ได้ แต่ควรตัดแต่งกิ่งให้เป็นทรงพุ่มอยู่เสมอ เพื่อให้ทำงานได้สะดวกและลดปัญหาโรคหรือแมลงศัตรู ในระยะแรกที่ต้นลำไยยังเจริญเติบโตไม่มาก สามารถใช้พื้นที่ว่างบนสันร่อง ปลูกพืชอายุสั้น ต้นลำไยจะได้รับน้ำและปุ๋ยไปพร้อมๆกัน ทำให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว สำหรับการปลูกลำไยในพื้นที่แบบดอน ทำได้สะดวกกว่าที่ลุ่ม ปัญหาที่พบในสภาพที่ดอนคือ การขาดน้ำ พื้นที่มีชั้นหินแข็ง และปัญหาไฟป่า ดังนั้นเราจึงควรสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างแหล่งน้ำภายในสวน หากพบว่าพื้นที่มีชั้นหินแข็ง ก็ควรใช้เครื่องจักรขุดทำลายหินแข็งก่อนปลูก เพื่อให้รากลำไยสามารถเจริญลงได้ลึกในดินชั้นล่าง และควรทำแนวร่องเพื่อเป็นการระบายน้ำออกจากแปลง ไม่ให้เกิดน้ำท่วมขัง นอกจากนี้ยังควรปลูกแนวไม้บังลมเช่น ไผ่หรือสน ป้องกันไม่ให้ต้นล้มและกิ่งฉีกหักเวลาที่ลมพัดแรง การตัดแต่งกิ่งลำไยให้มีทรงพุ่มเตี้ย จะช่วยลดปัญหาต้นลำไยโค่นล้ม และลดจำนวนไม้ไผ่ค้ำกิ่งด้วยนะครับ และยังควรจะสร้างถนนรอบๆสวนลำไยในที่ดอน เพื่อใช้เป็นแนวป้องกันความเสียหายจากไฟไหม้ป่าในช่วงหน้าแล้งอีกนะครับ